สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nummafhak ค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวที่จะนำมาฝากกันในตอนนี้นั้นเป็นเรื่องของพระนางสันธิมิตาอัครมเหสีคู่บุญพระเจ้าอโศกมหาราชถ้าเอ่ยนามพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะคนพุทธส่วนใหญ่ก็มักที่จะรู้จักท่านกันนะคะแต่ถ้าหากว่าเอ่ยถึงพระมเหสีเนี่ยก็คิดว่าส่วนใหญ่จะไม่รู้จักนะคะพระเจ้าอโศกมหาราชหรือว่าพระยาธรรมโศกราชนั้นนะคะได้เสวยราชสมบัติในเมืองปาตลีบุตรมหานครหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วได้สองร้อยสิบเก้าปีมีพระอัครมเหสีทรงพระนามว่าพระนางอสันธิมิตาและทรงมีนางสนมถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นาง ปีหนึ่งก็ใช้ไม่หมดนะคะเมื่อครั้งพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัตินั้นบรรดาพระราชาและเจ้าพระยาทั้งหลายตามหัวเมืองต่างๆในชมพูทวีปต่างมาไหว้แสดงความเคารพด้วยอำนาจพระบุญญาบารมีของพระองค์นั่นเองใช่จะมีแต่พระราชาและเจ้าพระยาเท่านั้นที่เสด็จมาทรงเคารพกราบไหว้ แม้แต่เหล่าทวยเทพยดาและหมู่สัตว์ในอาณาจักรของพระองค์ซึ่งอยู่ต่ำลงไปใต้แผ่นดินถึงหนึ่งโยชน์และก็สูงขึ้นไปเบื้องบนอากาศอีกหนึ่งโยชน์ต่างมากราบไหว้บูชาห้อมล้อมบำรุงบำเรอทุกคืนวันมิได้ขาดทั้งนี้ก็ด้วยเดชอำนาจพระบุญญาบารมีของพระยาอโศกมหาราชนั่นเองเหล่าเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในป่าหิมพานต์ค่ะนำเอาน้ำหอมสะอาดผ่องใสดังแก้วผลึกมีรสโอชาอร่อยหวานเย็นจากสระอโนดาตมาทูลเกล้าถวายวันละสิบหกกระออมเป็นประจำมิได้ขาดพระเจ้าศรีธรรมโศกราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำน้ำแปดกระออมเนี่ยไปถวายแก่พระสงฆ์ทั้งหลายถวายพระสงฆ์ผู้ทรงพระไตรปิฎกสิบเอ็ดรูปสองกระออมพระราชทานแก่พระอัครมเหสีอสันธิมิตาสองกระออมพระราชทานแก่นางสนม หนึ่งหมื่นหกพัน นางสองกระออมอีกสองกระออมให้จัดไว้สำหรับพระองค์ทรงใช้สะสงและเสวยพระองค์ทรงปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำทุกวันมิได้ขาดเลยเทวดาบางพวกก็นำเถาวัลย์ชื่อนาคลดาอันอ่อนและหอมมาถวายสำหรับเป็นไม้ชำระพระทนทุกวันพระองค์ทรงให้จัดแบ่งถวายพระสงฆ์วันละหกรูปแล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานแก่พระสนม หนึ่งหมื่นหกพัน นางเป็นประจำมิได้ขาดเช่นเดียวกัน เทวดาบางพวกก็นำเอาผลไม้จากป่าหิมพานต์มาถวายทุกวัน ได้แก่ผลมะขามป้อม อันมีรสหวานหอมยิ่ง เหลืองอลามเหมือนทอง ผลสมอที่หอม เหลืองอลามเหมือนทอง มะม่วงสุกสีเหมือนทอง มีรสหวานหอม เทวดาบางพวกก็นำเอาผ้าทิพย์ มีห้าสีสวยงามยิ่ง จากสระฉัตรทันมาถวายเป็นพระภูษามาลาฉลองพระองค์ทุกวัน เทวดาบางพวกนำเอาผ้าเช็ดหน้าทิพย์ มีห้าสี สีดำ สีแดง ขาว เหลือง และก็เขียว สดใสงามยิ่ง จากสระฉัตรทันมาถวายให้เช็ดพระพักตร์และพระวรกายทุกวัน ถ้าผ้าทิพย์เหล่านั้นแปดเปื้อนด้วยเหงื่อใครหรือว่าเกาหม่นหมองไปไม่ต้องซักฟอกด้วยน้ำเลย เพียงแต่ก่อไฟให้ลุกเป็นเปลว แล้วก็นำผ้าทิพย์ไปวางในเปลวไฟเท่านั้นค่ะ จะไม่ไหม้ผ้าเลย เหงื่อใครแล้วก็สิ่งสกปรกปฏิกูลต่างๆที่ติดเปื้อนผ้า ก็จะสูญหายไปสิ้น กลับเป็นผ้าสะอาดหมดจด มีสีสดใสงดงามเหมือนผ้าใหม่อย่างเดิม เทวดาบางพวกก็นำเอาฉลองพระบาททองทิพย์มีสีสุขใสงดงามมาถวายเพื่อทรงเป็นฉลองพระบาท เทวดาบางพวกนำกาน้ำทองทิพย์มีสีและก็กลิ่นหอมยิ่งนักมาถวายเพื่อทรงใช้สะสมพระเกศทุกวัน เทวดาบางพวกก็นำเอาอ้อยอันหวานหอมและมีรสโอชาอร่อยยิ่งนัก มีลำต้นเท่าลำต้นหมากจากป่าหิมพานต์มาถวายเพื่อเสวยเป็นพระกรยาหารทุกวัน รวมทั้งผลไม้ต่างๆ ก็ได้แก่มะพร้าวที่มีรสอร่อย ผลลูกตาล ผลลูกว่า ผลลูกลาน ผลลูกไทร ผลมะสัง ผลมะหาด และก็ลูกฟักแฟงแตงเต้า ผลไม้เหล่านี้นะคะ เทวดาเนี่ยนำมาถวายพระยาศรีธรรมาโศกราชหรือว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นประจำทุกวันมิได้ขาดบรรดานกทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นนกเปล้านกแขกเต้านกคล้าและก็นกจิง ก็ต่างคาบเอารวงข้าวสาลีที่เกิดริมสระฉัตรทันมาถวายวันละ เก้าพัน เกวียนเป็นประจำเสมอ ข้าวนั้นไม่ต้องดำฝัดแล้วก็ร่อนเลย เพราะว่าฝูงหนูป่านะคะ มาเกล็ดให้เป็นเมล็ดข้าวสารไม่แตกหักแม้แต่เมล็ดเดียว เป็นข้าวต้นเสวยชั้นดีเป็นพระกรยาหารที่พระยาศรีธรรมโศกราชเสวยเป็นประจำทั้งเช้าทั้งเย็นมิได้ขาด ฝูงผึ้งรวงและก็ฝูงผึ้งมิ้มต่างมาทำรวงรังให้น้ำผึ้งไว้ในโอ่งและกระออมเป็นกระยาหารเสวยได้ทุกเมื่อ พวกพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยไม่ต้องลำบากใจเกรงว่าจะขาดแคลนฟืนสำหรับหุงต้ม เพราะว่าพวกหมีในป่าเนี่ยฉีกหั่นไม่ให้เป็นฟืนนำมาส่งให้ทุกวัน ทั้งนี้ก็ด้วยอำนาจพระบุญญาบารมีของพระยาศรีธรรมโศกราชนั่นเอง บรรดาฝูงนกในป่านะคะก็จะมีฝูงนกกาละเวกนกยูงนกกระเรียนนกดูวาวต่างพร้อมใจกันมารำแพนหางตีปีกฟ้อนรำส่งเสียงร้องด้วยสรรพสำเนียงอันไพเราะจับใจยิ่งถวายแด่พระยาศรีธรรมโศกราชเป็นประจำทุกวันมิได้ขาดนกเหล่านั้นนะคะเป็นสัตว์ชั้นเยี่ยมจากป่าหิมพานต์เสียงนกกระเวกนั้นก็ไพเราะจับใจยิ่งเสียงนั้นเหมือนมีมนต์ขลังสามารถสะกดจิตใจของผู้ได้ฟังเนี่ยต้องหยุดอยู่กับที่เลยทีเดียวค่ะแม้เสือที่กำลังกินเนื้อก็จะลืมกินเนื้อแม้เด็กที่กำลังวิ่งหนีการถูกไล่ตีก็จะหยุดวิ่งทันทีนกที่กำลังบินอยู่ในอากาศก็จะหยุดบินปลาที่กำลังว่ายอยู่ในน้ำก็จะหยุดว่ายเพราะว่าเสียงร้องของนกกระเวกนั้นไพเราะจับใจน่าชงนยิ่งนักค่ะบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั้งที่อยู่บนแผ่นดินและก็ในอากาศต่างมาบำรุงบำเรอพระยาศรีธรรมโศกราชอยู่ทุกวันมิได้ขาดเหล่าเทวดาที่สถิตอยู่ในมหาสมุทรนำเอาแก้วแหวนเงินทองมากมายมาถวายฝูงนาคราชนำเอาผ้ามีสีแดงใสงดงามดังดอกชาติบุตรอันบริสุทธิ์ไม่ระคนเจือปนด้วยด้ายไหมไหมเทศวิเศษดังผ้าทิพย์มาถวายเพื่อทรงห่มทั้งเป็นพระภูษาแต่งพระองค์และรองพระบาทอีกด้วยนาคราชบางจำพวกนะคะนำเอากระแจจวงจันทร์เครื่องหอมอันประเสริฐมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นประจำทุกวันพระยาศรีธรรมโศกราชเนี่ยมีพระบุญญาอภินิหารและพระบรมเดชานุภาพมากอย่างนี้แหละนะคะ พระยาศรีธรรมโศกราชหรือว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาของนิโครสามเณรผู้ทรงพระไตรปิฎกมีปัญญาเปรื่องปราดเฉลียวฉลาดมากมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยยิ่งนักทรงถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ หกหมื่น รูปเป็นจำนวน หกหมื่น สำรับทุกวันโดยทรงเลิกการนำภัตตาหารไปพระราชทานแก่ปริพาชกคือนักบวชนอกพุทธศาสนาวันละ หกหมื่น คนที่พระเจ้าพินทุสารราชผู้เป็นพระราชบิดาได้เคยปฏิบัติมาก่อนและก็นำมาถวายแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาทุกวันพระยาศรีธรรมโศกราชนั้นค่ะทรงสร้างอโศการามหาวิหารในพระราชอุทยานให้เป็นพระอารามที่พำนักพักพิงของพระสงฆ์บรรดาสิ่งของทุกอย่างที่มีผู้นำมาถวายก็จะเป็นของที่เทวดานำมาถวายจากป่าหิมพานต์ก็ดีของที่มนุษย์และสัตว์นำมาถวายก็ดีพระยาศรีธรรมโศกราชทรงนำไปบูชาสักการะพระศรีรัตนตรัยก่อนแล้วจึงพระราชทานแก่พระนางอสันธิมิตาราชเทวีแล้วจึงพระราชทานแก่พระสนม หมื่นหกพัน นาง พระราชทานแก่เทวราชแล้วจึงพระราชทานแก่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ในพระนครนั้นทุกคนโดยลำดับมาวันหนึ่งค่ะในเมืองนั้นก็ยังมีหมู่เทวดานำเอาอ้อยลำใหญ่เท่าลำต้นหมากพร้อมด้วยผลไม้มากมายจากป่าหิมพานต์มาถวาย อ้อยเหล่านั้นก็มีรสหวานอร่อยยิ่งนัก พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หีบอ้อยเหล่านั้นแล้วก็ทรงอังคาสเลี้ยงดูพระสงฆ์หกหมื่นรูปพร้อมด้วยภัตตาหารในพระราชมณเฑียร เมื่อพระสงฆ์ทั้งนั้นกระทำภัตกิจเสร็จแล้วถวายอนุโมทนาพระราชาทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกแล้วเสด็จตามไปส่งพระสงฆ์กลับอารามถึงพ้นอัฒจันทร์พระราชมณเฑียรทรงนมัสการพระสงฆ์ถ้วนทุกรูปแล้วตรัสสรรเสริญคุณพระศรีรัตนตรัยจึงเสด็จกลับเข้าสู่พระราชมณเฑียร เช้าวันนั้นค่ะพระนางอสันธิมิตาราชเทวีเสด็จลุกจากที่บรรทมทรงชำระพระองค์เสร็จแล้วทรงจัดเตรียมข้าวยาคูและอาหารนานาชนิดพร้อมด้วยหมากพลูอังคาเลี้ยงดูพระสงฆ์หกหมื่นรูป พระนางทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกแล้วทรงกราบไหว้อำลาพระสงฆ์เสด็จเข้าสู่พระราชมณเฑียรพร้อมด้วยข้าราชบริพารประทับนั่งบนแท่นที่ประทับทอดพระเนตรเห็นลำอ้อยที่เหล่าเทวดานำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสวามีนั้นจึงทรงปอกอ้อยท่อนหนึ่งแล้วเสวยท่ามกลางนางพระกำนัลทั้งหลายหลังจากเสด็จตามส่งพระสงฆ์แล้วพระยาศรีธรรมสุกราชจึงเสด็จเข้าสู่พระราชมณเฑียรได้ทอดพระเนตรเห็นพระนางประทับนั่งอยู่บนพระแท่นกำลังเสวยอ้อยอยู่ท่ามกลางหมู่พระกำนัลในพระนางมีพระสิริโฉมเปล่งปลั่งงดงามยิ่งพระราชามีพระราชหฤทัยเสน่หารักใคร่ยิ่งกว่าพระสนมทั้งหมดจึงตรัสสรรเสริญพร้อมทรงพระสวนตรัสล้อเล่นว่าใครกันน้อมันนั่งกินอ้อยอยู่ท่ามกลางนางสนมเหล่านี้ซ้ำยังมีใบหน้าผุดผ่องสวยงามยิ่งเธอจะเป็นหญิงหรือเป็นนางระบำที่เสกสรรปั้นแต่งขึ้นจึงสวยงามสุดที่จะพรรณนาได้เช่นนี้ในขณะที่ตรัสล้อเล่นนั้นพระองค์ประทับยืนอยู่ตรงพระพักตร์ของพระนางพอดีเมื่อพระนางอสันธิมิตาราชเทวีได้ทรงสดับพระราชดำรัสของพระราชสวามีดังนั้นจึงทรงพระดำริว่าพระราชสวามีของเรานี้เสวยราชสมบัติมากมายทรงได้เป็นใหญ่เหนือพระราชาและเจ้าพระยาทั้งหลายในแผ่นดินชมพูทวีปนี้พระราชอำนาจของพระองค์แผ่ลงไปถึงเบื้องต่ำใต้แผ่นดินลึกหนึ่งโยชน์แล้วก็แผ่เหนือแผ่นดินไปเบื้องอากาศหนึ่งโยชน์บรรดาเทวดาพระยาครุฑพระยานาคพวกยักษ์คนธรรพ์กินนรกินรีวิทยาธรหมาผีหมาในราชสีห์หมีเสือเหลืองเสือโคร่งต่างก็มากราบไหว้บูชาพระองค์ทั้งสิ้นอีกทั้งช้างม้าเสนาพลไพร่ข้าไทยก็มากราบไหว้บูชามากมายแก้วแหวนเงินทองผ้าผ่อนแพรพันก็มีพร้อมมูลข้าวน้ำก็อุดมสมบูรณ์เต็มยุ้งเต็มฉาง พระราชสวามีของเรานี้เสวยราชสมบัติในกลางชมพูทวีป บรรดาพระราชาสมณพราณาจารย์ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่าต่างมาห้อมล้อมเป็นบริวารทรงงดงามเหมือนพระอินทร์ท่ามกลางนางฟ้าเทพธิดาทั้งหลาย และการที่พระองค์เสด็จมาทรงเห็นเรากำลังนั่งกินอ้อยอยู่แล้วตรัสถ้อยคำนี้กับเรา พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้เหมือนไม่เคยทรงรู้จักเรามาก่อน ทรงกล่าวเยาะเย้ยถากถางเราเล่นว่ามานั่งกินอ้อยอยู่เช่นนี้ พระองค์ทรงดูถูกดูแคลนเราแน่นอน ไม่เช่นนั้นคงไม่ตรัสคำนี้ออกมา เพราะพระองค์มีพระเกียรติยศบุญญาบารมีราชสมบัติมากมาย จึงทรงกล่าวหาว่าเรานี้เป็นคนไม่มีบุญวาสนา ที่เป็นอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาศัยพระบุญญาบารมีของพระองค์ช่วยอุดหนุนเกื้อกูลนั่นเอง เมื่อพระนางสันธิมิตาทรงพระดำริดังนี้แล้วก็ทรงขัดเคืองพระทัยในพระยาศรีธรรมโศกราชผู้เป็นพระราชสวามีกราบทูลต่อไปว่าอ้อยลำนี้ไม่มีใครปลูกไว้ หากแต่เกิดขึ้นเองในป่าหิมพานต์พวกเทวดานำมาถวายด้วยอำนาจบุญกุศลของข้าพระพุทธเจ้าจึงได้กินอ้อยนี้ ฝ่ายพระยาศรีธรรมโศกราชครั้นได้ทรงสดับถ้อยคำของพระนางอสันธิมิตาดังนั้น จึงทรงพระราชดำริว่าพระเทวีนี้คิดว่าตัวเองมีบุญวาสนามาก และเข้าใจว่าเรานี้พึ่งในบุญของนาง ครั้นแล้วจึงตรัสประชดพระนางว่านี่แน่เจ้าอสันธิมิตาจะว่าพวกเทวดานำเอาอ้อยจากป่าหิมพานต์มาถวายเจ้าเพราะอำนาจบุญของเจ้า ส่วนราชสมบัติในชมพูทวีปนี้เจ้าว่าได้มาเพราะบุญของเจ้าแน่หรือบุญของเจ้านั้นเจ้ายกยอไว้สูงเลิศเลอถึงขั้นอกนิฏฐพรหมแต่บุญของเราเจ้ากลับกดให้ต่ำลงถึงมหานรกอเวจี ถ้าเจ้าคิดว่ามีบุญมากกว่าเราจริงก็จะเป็นการดีมาก พรุ่งนี้เราจะทดลองบุญของเจ้า พระสงฆ์หกหมื่นรูปจะมาฉันภัตตาหารเช้า หลังจากเสร็จกิจแล้วเราจะถวายผ้าไตรจีวรหกหมื่นไตร พรุ่งนี้เจ้าจงเร่งจัดหาไตรจีวรให้ทันถวายแก่พระสงฆ์ตามกำหนดเวลาให้จงได้ ถ้าเจ้าจัดหามาได้เราก็จะยอมเชื่อว่าเจ้ามีบุญจริง และบุญของเจ้าได้ปรากฏไปทั่วชมพูทวีปจริง แต่ถ้าเจ้าจัดหามาให้ไม่ได้นี้ เราก็จะรู้บุญของเจ้าในวันพรุ่งนี้ ตรัสแล้วก็เสด็จไป เมื่อพระนางอสันธิมิตาได้ทรงสดับดังนั้น ทรงเป็นทุกข์พระทัยยิ่งนัก ทรงดำริว่าพระราชสวามี ทรงขุ่นเคืองเราเป็นแน่พระองค์ทรงเข้าพระทัยว่าเราโกรธเคืองพระองค์ พระองค์จึงตรัสถ้อยคำเช่นนี้กับเรา พระนางเป็นทุกข์พระทัยหนักขึ้น ทรงทอดถอนพระทัยใหญ่ ทรงกระสับกระส่ายบรรทมไม่หลับ ทรงพลิกพระวรกายไปมาเหนือพระเขนยทองตั้งแต่พลบค่ำจนถึงเที่ยงคืนก็บรรทมไม่หลับ ทรงทอดถอนพระทัยใหญ่พร้อมกับทรงรำพึงว่าเราจะหาผ้าไตรจีวรให้ครบ สองหมื่นไตรมาจากที่ไหนได้ คืนนั้นเป็นคืนวันเพ็ญเป็นวันพระขึ้นแปดค่ำในยามเที่ยงคืนท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จะออกเที่ยวตรวจตราดูโลกท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั้นคือท้าวกุเวลุราชท้าวทัตตรสราชท้าววิรูปักขราชท้าววิรุณหกราชในคืนเดือนดับและคืนวันเพ็ญข้างขึ้นหรือข้างแรมแปดค่ำท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั้นจะออกเที่ยวตรวจตราดูคนทำบุญทำบาปในแผ่นดินนี้ครั้งนั้นท้าวกุเวรุราชหรือเรียกอีกนามหนึ่งว่าพระไพศรบมหาราชพร้อมด้วยเสนาบดีผู้ใหญ่เป็นบริวารทรงยานทิพย์เสด็จไปทางอากาศจากอาลกมณฑาพิมานด้านทิศเหนือสู่ทิศใต้เสด็จผ่านหน้าพระบัญชรพระราชมณเฑียรที่พระอัครมเหสีอสันทิมิตาบรรทมอยู่ทรงได้ยินเสียงทอดถอนพระทัยของพระนางซึ่งกำลังทรงปริวิตกกลัวว่าจะหาผ้าไตรจีวรไม่ได้ครบหกหมื่นไตรตามที่พระราชสวามีรับสั่งไว้ ครั้นแล้วพระไพศรบมหาราชจึงเสด็จลงจากยานทิพย์แล้วเสด็จเข้าไปใกล้พระนางตรัสว่าดูก่อนพระนางอสันทิมิตาพระนางอย่าได้ทรงเป็นทุกข์เศร้าโศกไปเลยเมื่อชาติปางก่อนพระนางทรงได้ถวายผ้าเช็ดหน้าแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งบุญกุศลของพระนางที่ได้ทรงบำเพ็ญครั้งนั้นใหญ่หลวงยิ่งนักอานิสงส์ผลบุญนั้นจะบังเกิดแก่พระนางณบัดนี้แล้วเชิญเสด็จมารับเถิดตรัสแก่พระนางดังนั้นแล้วพระไพศรบมหาราชจึงทรงนำเอาพระอบแก้วทิพย์ใบหนึ่งมาด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระองค์ทรงเปิดฝาพระอบแก้วแล้วทรงยื่นส่งให้พระนางอสันทิมิตาเพื่อทอดพระเนตรดูผ้าทิพย์ในพระอบแก้วนั้นพร้อมกับตรัสสั่งว่าถ้าพระนางมีพระประสงค์ใคร่จะทรงได้ผ้าจงได้เปิดฝาพระอบผ้าทิพย์นี้แล้วจงชักเอาผ้าทิพย์ออกจากพระอบแก้วนี้เถิดไม่ว่าพระนางจะทรงต้องการจำนวนเท่าใดก็จะทรงได้รับทุกอย่างไม่มีวันหมดสิ้นครั้นพระไพศรบมหาราชตรัสดังนั้นแล้วจึงได้เสด็จขึ้นสู่ยานทิพย์เสด็จกลับสู่อาลกมณฑาพิมานด้านเหนือของเขาพระสุเมรุวันรุ่งขึ้นพระยาศรีธรรมโศกราชถวายภัตตาหารพระสงฆ์หกหมื่นรูปครั้นเสร็จภัตกิจแล้วพระมหาราชาถวายสักการบูชาพระสงฆ์ด้วยธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้และกระแจจวงจันทร์ของหอมเสร็จแล้วพระนางอสันทิมิตาทรงนำเอาข้าวตอกดอกไม้เป็นผู้พวงผูกห้อยร้อยเป็นระเบียบด้วยดีมีสีสันต่างๆกันตกแต่งส่วนปลายที่ห้อยย้อยลงทุกอย่างบรรจุใส่เต็มพระอบทองใบใหญ่ ทรงเจิมธูปเทียนด้วยเถ้าจุนจันทร์อันหอมเสร็จแล้วทรงนำพระอบแก้วที่เต็มด้วยผ้าทิพย์ใส่ไว้ในพระอบสุวรรณรัตนะอีกใบหนึ่งทรงปิดครอบไว้ด้วยพระอบทองแล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางกำนันในผู้ไว้วางพระราชหฤทัยถือตามเสด็จไปพระนางเสด็จไปอังคาสถวายภัตตาหารพระสงฆ์พร้อมด้วยบริวารหลังจากพระสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จแล้วถวายสักการะบูชาพระสงฆ์ด้วยข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนประทีปชวลาและธูปที่เจิมด้วยขี้เถ้าจุนจันน้ำหอมตลอดทั้งหมากพลูเสร็จแล้วจึงประทับปอบพระราชาอยู่ครั้งนั้นพระยาศรีธรรมโศกราชทอดพระเนตรดูพระพักตร์ของพระนางและตรัสว่าอสันธิมิตาเจ้าจงเร่งนำผ้าไตรมาให้เราหกหมื่นชุดณบัดนี้เรากำลังจะถวายทานนี้เราจะขอพึ่งบุญของเจ้าจะถวายเป็นไตรจีวรแก่พระสงฆ์ให้ครบหกหมื่นรูปพระนางอสันธิมิตาทรงน้อมรับพระบรมราชโองการด้วยความยินดีแล้วกราบทูลว่าหม่อมฉันจะถวายผ้าแก่พระสงฆ์ให้ครบทั้งหกหมื่นรูปตามพระราชหฤทัยเถิดครั้นพระนางกราบทูลแล้วมิทรงช้าทรงเปิดพระอบสุวรรณรัตนะที่ใส่พระอบแก้วนั้นออกแล้วทรงนำพระอบแก้วทิพย์นั้นขึ้นมาทรงถือชูไว้ด้วยพระหัตถ์เบื้องซ้ายทรงเปิดฝาพระอบแก้วด้วยพระหัตถ์เบื้องขวาแล้วทรงวางไว้ทรงใช้พระหัตถ์เบื้องขวาชักผ้าทิพย์ออกจากพระอบแก้วนั้นทีละผืนทีละผืนจนได้ครบเป็นไตรจีวรถวายแก่พระสงฆ์พระนางถวายผืนหนึ่งก่อนพระยาศรีธรรมโศกราชทรงรับเอาผ้าผืนหนึ่งถวายแก่พระมหาเถระผู้เป็นประธานสงฆ์มีอายุพรรษาแก่กว่าพระสงฆ์ทั้งหลายก่อนผ้าผืนนั้นมีสีสดใสงดงามประหนึ่งเกิดจากต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งมีในอุตรกุรุทวีปต่อจากนั้นพระนางจึงทรงชักเอาผ้าออกจากพระอบแก้วนั้นถวายพระสงฆ์ตามลำดับจนครบทั้งหกหมื่นรูปถึงแม้นพระนางจะทรงนำเอาผ้าออกจากพระอบแก้วมากมายเช่นนั้นผ้าก็ไม่มีทีท่าว่าจะหมดสิ้นไปเลยดูยังไงเต็มพระอบแก้วอยู่เหมือนเดิมมิได้บกพร่องแม้แต่น้อยเลยพระยาศรีธรรมโศกราชทอดพระเนตรเห็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์เช่นนั้นทรงยินดียิ่งนักประทับนั่งอยู่ทรงนมัสการพระสงฆ์ทั้งหลายครั้นพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาแล้วถวายพระพรลาพระองค์จึงเสด็จไปทรงส่งพระสงฆ์ทั้งหลายถึงประตูพระราชมณเฑียรทรงนมัสการไหว้พระสงฆ์แล้วจึงเสด็จกลับคืนสู่พระราชมณเฑียรตามปกติครั้นพระยาศรีธรรมโศกราชเสด็จเข้าไปภายในพระราชวังแล้วได้ตรัสกับพระนางอสันธิมิตาว่าอสันธิมิตากัลยาณีทิพย์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบรรดาถิ่นฐานบ้านเรือนปราสาทราชวังเรือนหลวงช้างม้าข้าไทยไพลผลแก้วแหวนเงินทองและนางสนมกำนัลทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน นางเราขอมอบคืนให้แก่เจ้าจงเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่พวกเขาเถิดอีกอย่างหนึ่งนับตั้งแต่บัดนี้ต่อไปถ้าเจ้ามีความประสงค์จะทำการสิ่งใดก็จงทำตามความประสงค์ของเจ้าเราจะไม่ขัดใจ จะตามใจเจ้าทุกอย่างนับตั้งแต่นั้นมาพระนางอสันธิมิตาผู้ทรงเป็นบาทบริจาริกาแห่งพระยาศรีธรรมโศกราชแม้พระนางจะทรงได้รับพระบรมราชานุญาตให้ทรงกระทำกิจการที่ทรงพระประสงค์ได้ทุกอย่างก็ตามแต่พระนางก็ไม่ได้ทรงละเมิดพระราชสวามีแม้แต่น้อยสักครั้งเดียวถ้าหากพระนางจะทรงกระทำใดๆแม้เพียงเล็กน้อยก็จะต้องกราบบังคมทูลก่อนเมื่อทรงได้รับพระบรมราชานุญาตแล้วพระนางจึงจะทรงกระทำยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพระยาศรีธรรมโศกราชยังไม่ได้เสวยพระนางจะไม่เสวยก่อนพระราชสวามีเลยถ้าหากว่าพระยาศรีธรรมโศกราชยังไม่ได้บรรทมพระนางก็จะไม่บรรทมก่อนเหมือนกันครั้นพระราชสวามีบรรทมหลับแล้วพระนางจึงจะบรรทมตามภายหลังแม้พระนางจะบรรทมภายหลังก็ไม่ได้ทรงตื่นบรรทมภายหลังพระราชสวามีเลยสักครั้งเดียวย่อมทรงตื่นบรรทมก่อนพระราชสวามีทุกเมื่อพระนางเจ้าอสันธิมิตาราชเทวีมีพระราชจริยวัตรงดงามน่าเลื่อมใสทั้งทรงพระปรีชาสามารถเฉลียวฉลาดเป็นที่ลือชาปรากฏทรงเป็นที่รักของราษฎรและประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีพระสายมากมายแม้จะตรัสเจรจาปราศัยพระสุรเสียงสำเนียงก็ไพเราะน่าฟังทรงพระวิริยะอุตสาหะมากมีทรงยอดท้อมีพระราชศรัทธาบำเพ็ญบุญกุศลอยู่เป็นนิจทรงได้ราชาภิเษกเป็นสมเด็จพระราชินีพระยาศรีธรรมโศกราชภายในปราสาทราชมณเฑียรนั่นเองทรงเป็นใหญ่มีอำนาจเหนือนางสนมกำนัลทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน นางครั้งนั้นบรรดาหญิงและนางสนมผู้เคยเป็นพระราชามกรคิดกันว่าพระยาศรีธรรมโศกราชทรงมีความรักเสน่หาทรงโปรดปรานแต่พระนางอสันธิมิตายิ่งนักต่างก็ไม่พอใจมีความอิจฉาริษยาจึงพูดตำหนิว่าสมเด็จพระเจ้าเหนือหัวของพวกเราทรงคิดว่าพระนางอสันธิมิตาผู้เดียวเท่านั้นทรงเป็นยอดหญิงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามทั้งทรงเป็นกุลสตรีกัลยาณีผู้เลิศเลออีกด้วยส่วนหญิงคนอื่นชลอยจะไม่เป็นยอดหญิงไม่มีคุณสมบัติเทียบเท่าพระนางได้ด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงไม่ทรงมองดูพวกเราเต็มถึงสองพระเนตรไม่ทรงอาลัยใยดีต่อพวกเราเลยเรื่องนี้ความทรงทราบถึงพระกันพระยาศรีธรรมโศกราชจึงทรงพระราชดำริว่าการที่พวกนางเหล่านี้กล่าวตำหนิเช่นนั้นเพราะพวกเขาเป็นคนโง่เขลาเป็นคนพาลคอยจ้องแต่จะติเตียนนินทาผู้มีบุญว่าเป็นคนมักใหญ่ไฟสูง อันสตรีผู้มีบุญบารมีได้สร้างสมมามาก ต้องการสิ่งใดก็จะได้สมดังปรารถนา เช่นเดียวกับพระนางอสันธิมิตานี้ พวกนางนี้ยังไม่รู้จักผู้มีบุญเลย เพราะเป็นคนพาลโง่เขลาเบาปัญญา เราจะแสดงให้พวกเขาได้เห็นประจักษ์ว่าพระนางอสันธิมิตาเป็นผู้มีบุญจริงๆในวันหนึ่งพระยาศรีธรรมโศกราชมีรับสั่งให้นำขนมต้มมา หนึ่งหมื่นหกพัน ลูก ทรงถอดพระธรรมรงค์วงหนึ่งออกจากพระกรแล้วทรงใส่ข้าวไว้ในขนมลูกหนึ่ง เสร็จแล้วทรงวางขนมลูกที่มีพระธรรมรงค์นั้นไว้บนขนมลูกอื่นๆ ครั้นแล้วจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกนางสนมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน นางมาชุมนุมพร้อมกันแล้วจึงตรัสว่าน้องนางทั้งหลายเจ้าจงเลือกขนมต้มในตะไลทองนั้นไว้คนละหนึ่งลูก เมื่อเลือกได้ครบทุกคนทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกแล้ว ก็จะเหลือขนมต้มอยู่อีกเพียงลูกเดียวเป็นลูกสุดท้าย เราจะให้พระนางอสันธิมิตารับเอาขนมลูกสุดท้ายนั้นไว้ ขนมต้มทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกกับเศษอีกหนึ่งลูกนั้น เราใส่พระธรรมรงค์ของเราไว้ภายในอยู่ลูกหนึ่ง แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าสตรีนางใดมีบุญญาบารมีขอหยิบได้ขนมลูกที่มีพระธรรมรงค์เถิด พวกเจ้าก็จงพากันตั้งจิตอธิษฐานนึกเอาแล้วเลือกหยิบเอาคนละลูกตามใจชอบเถิดลำดับนั้นนางสนมทั้งหลายจึงเลือกหยิบเอาขนมต้มในตะไลทองคนละลูกจนครบทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน ลูก จึงยังคงเหลือขนมต้มอยู่ในตะไลทองเพียงลูกเดียว พระยาศรีธรรมโศกราชจึงรับสั่งให้อสันธิมิตาราชเทวีทรงไปรับขนมต้มลูกสุดท้ายนั้นทรงพระราชดำเนินไปด้วยพระราชอิริยาบถอันงดงาม ทรงหยิบเอาขนมต้มลูกนั้นมาทรงถือไว้ในพระหัตถ์ ต่อจากนั้นพระยาศรีธรรมโศกราชจึงตรัสแก่นางสนมเหล่านั้นว่า พวกเจ้ามีขนมต้มอยู่ในมือทุกคน จงบีบขนมต้มของตนออกมาดู ถ้าผู้ใดได้พระธรรมรงค์ของเราจงนำเอามาคืนให้เรา เราจะได้รู้ว่าผู้นั้นเป็นคนมีบุญจริง เมื่อนางสนมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน นาง บีบขนมต้มในมือของตนออกดู ก็ไม่พบพระธรรมรงค์แม้แต่คนเดียว พระยาศรีธรรมโศกราชจึงทรงจับเอาขนมต้มลูกที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระนางอสันธิมิตาราชเทวีมา แล้วทรงบีออกต่อหน้านางสนมทั้งหลายตรัสเรียกให้เข้ามาดูใกล้ๆ ทรงนำพระธรรมรงค์ออกจากขนมต้มลูกนั้นต่อหน้านางสนมทุกคน แล้วตรัสว่าพระนางอสันธิมิตานี้ทรงมีบุญมากกว่าเจ้าทุกคน แต่พวกเจ้าไม่รู้ว่าพระนางได้ทรงบำเพ็ญกุศลมาแล้วแต่ชาติปางก่อน พวกเจ้าตำหนิติเตียนกล่าวขวัญเราว่ารักและโปรดปรานพระนางเพียงผู้เดียว วันนี้เราจึงแสดงบุญของพระนางให้พวกเจ้าได้เห็นประจักษ์กันทุกคน